โอเค ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆอ่ะวันนี้มาอัปเดตในส่วนของตัว morningmoonvillage กันต่อนะครับ ตัวนี้เนี่ยอ่ามีไอเทมที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนาะตัวนี้ก็คือ ไก่นั่นเองครับ แล้วไก่เพิ่มอะไร แล้วจะทำไก่ต้องใช้อะไรบ้างอ่ะนะทำไก่ด้วยนะโอเคจะคราฟไก่หรือว่าจะสุ่มไก่ต้องใช้อะไรบ้าง ไก่มีกี่ประเภท ไข่ไก่สามารถทำอะไรได้เนาะเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ โอเค ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ในส่วนของ Channel เกมกาวๆกันก่อนนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ โอเค ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันทีละสเต็ปเนาะ ตอนนี้ใน เอ็น พี ซี ของตัวนี้ เขาเพิ่มในส่วนของตัวไก่เข้ามาเนาะ ไก่ก็จะมีไข่หลายๆแบบเนาะ ตัวนี้ไข่แต่ละแบบก็จะสุ่มไก่ออกมาเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยขออธิบายตัวสัตว์เลี้ยงก่อน ตัวสัตว์เลี้ยงที่เราจะสุ่มได้เนี่ย บางทีเราอาจจะได้ตาแบบนี้ ได้หูแบบนี้เนาะ ได้ตัวแบบนี้ อ่า แล้วก็ได้ อ่า ตรงนี้แบบนี้เนาะ เงี้ย มีก้าง มีอะไรอย่างเงี้ย มีได้หางแบบนี้ มันจะเรนดอมนะครับ อ่า แต่ไก่ก็เหมือนกันเนาะ ตัวนี้เขา อ่า ก็โชว์คร่าวๆเฉยๆ อ่า เฉยๆ อ่ะ โอเค ขออภัยครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ไข่ อันดับแรก ไข่แต่ละประเภทมีอะไรบ้างเนาะ อ่า ตัวนี้เขามีเพิ่มไข่มาทั้งหมด ห้า ประเภทเนาะ ซึ่งไข่ บูกี้เอกอยู่ตรงไหน เดี๋ยวมาดูครับปึ๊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 บอันนี้ อ่า ลืมบอกไป ลายในส่วนของด้านข้างตัวนี้เนาะ ก็เป็นลายในส่วนของแจ้งเตือนของตัว lumi นั่นเองครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอเนาะสำหรับใครที่อยาก อยากแจ้งเตือนในส่วนของตัวราคาครับวูราคาครับ ว้าวโคตรกาว จะห้าร้อยแล้วครับเพื่อนๆตรงนี้ ราคา lumi ก็ขึ้นเหมือนกัน สามสิบห้า บาทเนาะ โอเค มาดูในส่วนของตัว บูกี้อ่าสิบสอง lumi เดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูด้วยนะครับ เอาเอาเอากาวอยากสุ่มอยากสุ่มจัด โอ้โหตัวละครแบบ ฟิตจัด เดี๋ยวผมจะขายในส่วนของตัว อ่า ตัวอะไรเอ่ยผลผลิตของผมเนาะเพื่อให้ได้ lumi แล้วเอา lumi มาสุ่มอ่าในส่วนของตัวไข่ให้ดู ตัวนี้ บูกี้เอกทำอะไรได้อ่าจะสามารถสุ่มเนาะโอ้ค่อนข้างกาวเลยทีเดียวครับเพื่อนๆตัวเนี้ยอ่ะลุ้นในส่วนของตัวไข่เนาะเอ้ยตัวไก่ดิ ตรงนี้เนาะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะอย่างอื่นก็จะได้พวกแอปเปิลกล้วย หรือว่าตัว stem โอ้ยมี stem ของมะม่วงด้วยเหรอครับเพื่อนๆตัวนี้โอ้ยเพิ่มเข้ามาก็น่าจะโอเคนะเดี๋ยวขอดูหน่อย ผมก็ไม่ได้อัปเดตนาน มะม่วงเฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มีฟาร์มมะม่วง แต่ไม่แน่ใจเนาะว่า stem ของมะม่วงตัวเนี้ยมันจะได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะ โอเค Boogie Egg ผ่านไปแล้วเนาะต่อไป ตัวของ Cherry Egg Cherry Egg น่าจะต้อง craft เอานะครับ Cherry Egg ตัวนี้เนาะ สิ่งที่เราจะ craft ต้องมีหญ้าทั้งหมด สี่ร้อย อัน มีแอปเปิลแดง อยู่ สิบ อัน แล้วก็ต้องใช้ mangosteen อ๋อ นี่ไง ก็ไอตัวที่เราต้องสุ่มเนี่ยเมื่อกี้ครับ ผมคิดว่าน่าจะอันอันนี้ไม่ใช่ stem นะขออภัยผมดูผิด มันก็ ก็น่าจะเป็นมะม่วงอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองแปลดูก่อน ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร เฮ้ยมังคุดนี่หว่าโหจบเลยหน้าแตก ผมนึกว่า mango ก็คือ มะม่วงเนาะมันคือตัวมังคุดนั่นเองเพื่อนๆโห กาวเลยทีนี้อายเพื่อนๆด้วยนี่ไงเราต้องมีมังคุดเนาะเพื่อนๆมีมังคุดมังคุดด้วย กาวแบบสดๆเพราะเราคือ real ทำแบบ real ๆอาทิตย์แบบกาวๆ real ๆโอเคเพื่อนๆต่ออ่ะอันนี้ใช้มังคุดทั้งหมดห้าอันเนาะแล้วก็ ตัว ไข่ milky ก็ไอตัวนี้นั่นเองครับเพื่อนๆตัวนี้เนาะ น่าจะนมหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเนาะตัวนี้อ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน แล้วก็ ไอตัว ไข่แดงเนี่ยไข่แดงเนี่ย มันสุ่มอะไรบ้างเนาะ ก็มีระดับ rare เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระดับ epic อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูต่อไปก็น่าจะไข่ของ สีฟ้าเนาะสีฟ้าก็ ใช้เป็นตัวมะเขือเทศแทนแล้วก็ข้าวโพดแทนแล้วก็เพิ่มตัว ตัว มังคุดไปเป็นสิบอันน่าจะดีกว่าเนาะ เนี่ยครับก็มีระดับ epic หมดเลยอ่าไข่อันนี้ก็ไก่ระดับ epic happy อะไรพวกเนี้ยก็สามารถดูได้ครับเพื่อนๆเนี่ยครับ Happy Chicken Pet ก็สามารถดูได้ที่เว็บอ่าเมกาแลนด์เช่นกันนะครับนี่มี มีในส่วนของตัวไก่ rare ด้วยครับ เอ้ยไม่ใช่ rare ดิ legend นะครับโอ้โหขายเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห โอ้เกือบพันครับถ้าตีราคาตรงนี้ก็ เขาทำไมขายแพงจังเก้าเก้าศูนย์ โอ้โหไก่ตัวนี้สี่แสนกาวไปแล้วครับตัวนี้ก็เพื่อนๆก็ดูด้วยนะครับตัวนี้ก็สามารถดูได้ว่าราคาเป็นยังไงเนาะราคาถูกสุดเท่าไหร่ขอดูหน่อยสิ เราอาจจะต้องซื้อ เนี่ยเราซื้อประมาณสองครับก็อุ้ยพันอยู่นะเพื่อนๆเนี่ยสองครับเราก็ได้ไก่ ไก่ฟันนี่ระดับ epic นะ เพิ่ม Energy ห้าไงครับอ่ะโอเคมาต่อ สกายก็อ่ะมีระดับ epic แล้วก็ ในส่วนของตัวเกรซี่ตัวนี้อุ้ยก็ เหมือนกันไหม พอๆกันเลยครับตัวนี้ใช้วัตถุดิบเหมือนกัน แต่เปลี่ยนอ่าตัว ตัวจากตัว ข้าวโพดเป็นอ่าตัวกะหล่ำปีแทนเนาะตัวนี้แล้วก็ที่เหลือเหมือนกัน ตัวนี้ก็ลุ้นรับระดับ epic เหมือนกันเนาะเป็นฟันนี่แล้วก็ อีโบนี่ ผมก็ไม่แน่ใจนะฟันนี่น่าจะเป็นสีเขียวแบบนี้เนาะแต่ แล้วก็อีโมนี่ อีโบนี่ อีโมนี่อยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอ น่าจะ ระดับใกล้ๆกันโอเคเรามาดูไก่ อ่าไข่สุดท้ายก็เป็นอ่ากอมมี่ ไข่เนาะกอมมี่น่าจะเป็นไข่ดำครับไข่ดำก็ต้องใช้โอ้โหต้องใช้ อ่าข้าวโพดร้อยแล้วก็อ่าตัวกะหล่ำปีอีกร้อยนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เหมือนเดิมเนาะ เฮ้ยแต่ตัวนี้ไม่ใช้หญ้านะครับเพื่อนๆใช้แต่มะเขือเทศตัวนี้น่าสนนะตัวนี้ แต่ต้องมีไข่ก่อนเนาะ มีอันเนี้ยอันนี้ชิคเก้นมีไก่นี่ก่อน โอเค แล้วผมจะไปซื้อมะเขือเทศไหนเนี่ยโอ้ยมีสวับ มะเขือเทศร้อยผล อ๋อผมต้องไปซื้อมะเขือเทศอีกร้อยผลน่ะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวไปสุ่มไก่กันแล้วกันตอนนี้ผมมี อ่า ตัวนี้ครับเพื่อนๆขายให้หมดเลยหุยได้ประมาณร้อยกว่า lumi นะครับตอนนี้ ขาย เอ็น พี ซี ยัดร้านให้หมดเลยครับกาวจัด อ่ะ มีผมจะได้ประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่า lumi หรือเปล่าครับ ร้อยเจ็ดสิบ lumi เท่ากับกี่บาทกี่บาท ร้อยเจ็ดสิบคูณสามสิบห้า calculator ร้อยเจ็ดสิบคูณสามห้าอุ้ยห้าพันเลยนะเพื่อนๆอุ้ยราคามันขึ้น เฮ้ยเราจะเอาห้าพันเนี่ย มาเปิดไข่จริงๆเหรอ อ่ะไม่เป็นไรลองสักหน่อย อุ้ย lumi มันราคาขึ้นครับก็ราคาขึ้นครับเพื่อนๆ อุ้ยล่วง อุ้ยเมื่อกี้ห้าร้อยมันไม่ถึงห้าร้อยนะครับครับเนี่ยแล้วมันก็ล่วงมาครับเพื่อนๆ โอ้ยกาวกาวอุ้ยมาแล้ว ร้อยแปดสิบอ่ะไม่เป็นไร หมดไปแล้วเราจะคราฟเนี่ยเราลืมเหลือไว้คราฟนี้สักอันเพื่อนๆไม่เป็นไรเราอัปเดตของไข่ตรงนี้จะสุ่มในส่วนของตัว Epic เนาะ อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Legendary ครับเพื่อนๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น Sturdy ก็ตัวนี้นะครับที่แพงๆอะครับเมื่อกี้ เฮ้ยไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย ขอ back กลับก่อน Morning Moon ไก่ไปไหนแล้วครับเพื่อนๆไก่ไก่ เราต้องหาไก่ก่อนนะครับเพื่อนๆเนี่ย chicken แล้วก็เราอาจจะต้อง search หา ตัวนี้ครับเพื่อนๆอ่ะผมขอดู Legendary ก่อนว่าเฮ้ยมีแค่ตัวเดียวเอง โอ้โห วิสงสัยจะยากนะครับไอตัวเนี้ย เพราะว่า มัน มันจะสุ่มนะครับเพื่อนๆตัวนี้เนาะ ให้ได้แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ เองเราถึงจะได้ตัว ไอไอ ไอตัวนี้ครับไก่ที่มันโหดสุดเนี่ย Legendary อันนี้น่าจะโหดสุดแล้วก็ไอตัวอ่า Study เนี่ยน่าจะลองลงมานะครับเพราะผมคิดว่าเราสามารถจะ craft ด้วยอ่ะ ไอ ลา ลาก้าลากาไลอะไรเนี่ยเนี่ยไอไก่ทองเนี่ยครับเพื่อนๆเราต้องใช้ถึงอ่าไก่ตัวนี้ ถึงห้าตัวเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โห แล้วก็อันเนี้ยมันมีแค่ร้อยเนาะร้อยอ่า ร้อยตัวนั่นเองแบบไฟลุกเลยไฟลุกเลยเนี่ยไฟลุกเลย ตาเราเนี่ยไฟลุกเลยไม่มีปัญญาอ่ะไม่เป็นไรเพื่อนๆ เอามาสุ่มกันครับ เราไม่เป็นไรหรอกเราขอสุ่มให้ได้ตัวนี้ก่อนเพื่อเราที่จะคราฟเนาะ เนี่ยไอตัวไอเนี่ยง่ายๆเลย มิลกี้เนี่ยเราขอไก่นมก่อนแล้วกันเพื่อน ปะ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 เฮ้ยเขาบอกว่า เขาจะลดราคา อ่า ถึงวันที่สิบห้า อ่า การตลาดของเขา มังคุดเราไม่ต้องครับเพื่อนๆเราค่อยซื้อทีหลังครับเราอาจจะสุ่ม ไก่ตัวเนี้ยเราจัดไปสัก แปดสิบสี่แล้วกันเลขเจ็ดกำลังสวย ป๊าบ ป๊าบอุ้ยแปดสิบสี่ lumi เลยนะเหลือไปสักร้อยดีกว่าเพื่อนๆเพราะเดี๋ยวมันจะกาวเกินไปนะครับ ก็เราจะต้องคราฟให้ได้ไก่นม มิลกี้ด้วยนะไก่นม มาว่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะแต่เราจะได้หรือเปล่า โอเคเฮ้ยอยากได้ไก่ตัวนี้ เนี่ยเราสามารถมาดูได้ครับว่าไก่แลไก่อะไรเนี่ยราคาเท่าไหร่แล้วก็สามารถมาดูราคาตรงนี้ได้บางคนเนี่ยผมคิดว่าเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้ไก่เลยเนี่ยแต่เราซื้อแค่สองครับเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากได้ไก่เร็วก็ซื้อเอานะครับก็สามารถดูได้เนี่ยเนี่ยตาตีด้วย ตาตีด้วยโอ้โหก็ผมคิดว่าเราอาจจะต้องดูพวกนี้ด้วยนะครับเนี่ยเพิ่ม energy ห้า เพิ่ม energy สี่เงี้ยก็เลือกดูคุณสมบัติมันเอ้ยอันนี้หกก็ดีหน่อยนะ อ่าไปดูสิตรงนี้ดีเนี่ยอ่าสามก็ไม่ค่อยดีนะเพื่อนๆก็ไม่ใช่ว่าดูแบบแรอย่างเดียวอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูแบบพวก พวกค่าเพิ่ม energy ด้วยเนาะตัวนี้ confirm ปรับ อ้าว เนี่ยมันหักตังมันหักตังผมไปแล้วนะ แล้ว แล้วไก่ไปไหนเนี่ยครับเฮ้ยมีชุดเยอะด้วยนะใส่หัวหมีก่อนเพื่อความโชคดีปาบ ก็ผมก็ทำการซื้อค่อนข้างที่จะ ซื้อจากเว็บเนี่ยแหละครับก็กดกด costume อะไรไปอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆอ่ะระหว่างรอในส่วนของตัว ธุรกรรมเรามาดูอัปเดตราคาครับก่อนนะครับ ทำไมครับถึงขึ้นจังเลยก็เขามีข่าวโคมๆนะครับ ก็เริ่มจาก เอส ซี บี อะไรพวกนี้เนาะแล้วก็จะมาใช้ ในส่วนของตัวเดอะมอลล์ได้ด้วยซื้อบ้านซื้ออสังหาได้ด้วยเงี้ยครับอนาคตอาจจะใช้จ่ายได้เยอะขึ้นก็ส่งผลทำให้กาวมากขึ้นเนาะรายใหญ่ก็เข้ามา แต่อย่าลืมนะครับเพื่อนๆเขาจะปลดล็อกอ่า งวดครับที่ไปล็อกกันอยู่ประมาณสองล้านกว่าครับเนาะ วันที่หนึ่งเนี่ยถ้าใครอยากได้ครับที่ราคาถูกอาจจะมีคนเทเนาะสำหรับคนที่เอาไปล็อกไว้ อ่าใน Bitkub Next เนาะในเมนูตรงเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน Bitkub Next เนี่ยตัวเนี้ยครับเพื่อนๆอ่าเนี่ยมันจะมีโบโบนัสครับที่เขาเอาไปล็อกไว้ซึ่งเขาจะปลดล็อกของสามสิบวันเนี่ยอยู่ประมาณล้านสองกับล้านสองเนาะวันที่หนึ่งธันวานะครับน่าจะเป็นเวลาประมาณเที่ยงเที่ยงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะนี่ลองดูครับถ้าสมมุติรอครบเนี่ย เนี่ยรับเหรียญครับพร้อมโบนัส อ่าใครที่ล็อกสามสิบวันจากต้นเดือนพฤศจิกายนเนาะเขาก็จะปลดล็อกวันที่หนึ่งธันวาก็เตรียมเลยครับเพื่อนๆตัวเนี้ย เขาอาจจะเอามาเทได้เนาะตรงนี้ใครที่ take กำไรไปก่อนก็จะ take เดี๋ยวผมก็จะ take เหมือนกันครับ โอเคผมซื้อได้แล้ว เฮ้ยไปไหนเนี่ย อ่าอุ้ย เจ็ดลูกเนาะเราจะเปิดยังไงดีนะทีละลูกดีกว่า ปาบ ผมว่าระบบธุรกรรมเขาค่อนข้างนานเนี่ย ผมต้องเดินรอบเนี่ยลุง ลุง ลุง ขอไก่ไก่นมไก่นม ลุงไก่นมไก่นมต้องมาแล้ว หรือว่าเราจะแอ๊กแอ๊กดีเนี่ย นี่แล้วเฮ้ยหรือว่าเราจะเป็นหัวงู หัวงู เนี่ยเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้งูมันชอบกินไก่เดี๋ยวไก่ไม่ออก ช้างช้างช้าง นี่แหละ ปุ๊บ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  มีทุเรียนด้วยนะครับเพื่อนๆผมซื้อมา น่าจะขาดทุนนะครับเอามาป้าบอุ้ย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 โอ้โหยอะไรเนี่ย จบครับเพื่อน โอ้โหผมว่าหมีไม่ค่อยดีผมว่าต้อง ช้างครับแล้วก็ใส่แว่นหล่อๆ อุ้ยหรือว่าต้องเป็นเนี่ย มามามาเปลี่ยนชุดครับ เปิดไก่ ปั๊บ มา มันต้องมาแล้ว แล้วเดี๋ยวถ้าผมได้เนี่ย ผมได้ไก่นมแล้วเนี่ย ผมจะไปคราฟตัวนี้ครับ เนี่ย ตัวนี้ ไข่ดำ ผมจะไปคราฟไข่ดำ เนี่ยถ้าสมมติผมคราฟไข่ดำ ผมก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้ไอตัวไข่พวกนี้เนาะ อุ้ย ตุ๊บแล้ว เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เนี่ย ผมก็จะ ไปหาพวกวัตถุดิบมาอย่างละร้อยนะครับ แล้วผมก็จะซื้อมังคุด แล้วก็จะคราฟ เพื่อผมจะลุ้นรับในส่วนของ ไข่ตัวนี้เนาะ เผื่อได้แรงอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ แต่มันก็ค่อนข้างที่จะยากเนาะ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้พวก epic เนาะ โอ้ย เปิดกล่องนานจังเลยอ่ะ อุ้ย ต้องมาแล้วแหละ ขอสักตัววะ อุ้ยครับ ลง ลง อุ้ย สี่ร้อยห้าสิบ ขายไม่ทัน ขายไม่ทัน อุ้ย ขายไม่ทัน ไม่เป็นไรครับเพื่อน เขาอาจจะกระชากเมา ลงยับเลยครับ อือหือ ลงยับเลย อุ้ย เปิดนานจังเลยอ่ะครับก็ลง แป๊บหนึ่ง ระหว่างรอครับ เผื่อได้ไปขายครับกับเขาบ้างเมื่อกี้ อุ้ยมาแล้ว เล็งว่าจะขายสักห้าร้อย มีคนคิดเหมือนผม ป๊าบ อุ้ย อุ้ยมาครับ อืม อุ้ย ขออภัยครับเพื่อนๆ เสียงดังไปหน่อย ป๊าบ ก็ผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะเปิดยากอะไรนะครับ ก็แค่ สองไข่อ่ะ แล้วสองไข่แล้วได้แล้วด้วยอ่ะ อุ้ย ก็ที่เหลือทำไรเนี่ย เฮ้ย ไม่ยากนะ เนี่ย ก็ได้มาแล้วไก่โล้นครับ ไม่มีผมด้วย มา เฮ้ย เอ้ย อ้าว ใส่ไม่ได้ เราต้องไปทำอะไรสักอย่าง ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ได้มาแล้ว อ่ะ ที่เหลือก็ไม่ต้องลุ้นอะไรมากแล้วครับเพื่อนๆ ปั๊บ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  มือ ปุ๊บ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  นี่ ก็น้องๆครับ เนี่ยครับ แป๊บเดียวผมก็ได้แล้วนะ ก็ไก่ ก็สองเม็ดนะครับ ไก่นมก็มาหาผมเลยเนี่ยครับ มันชื่อไก่นมหรือเปล่า แปลหน่อยดิ อ่ะ เนี่ย ไก่นม มันคือไก่นม เฮ้ย มิลกี้ชิค ผมว่ามันคือไก่นม นี่ ชิค เนี่ย ไก่นม โห ไก่นม โคตรกาวเลย มาดิ มาดิ แล้ว ผมจะต้องหาไอตัว มะเขือเทศเนี่ยครับเพื่อนๆ อีกร้อยอย่างละร้อย แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้วะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร อืม ผมรู้ละ งั้น ผมจะต้อง ทำให้มันร้อยทั้งสามเนาะ ตัวเนี้ย แต่ว่าผมต้องมีไอ้นี่ดิ อีโบนี่เนี่ยตัวเนี้ย อีโบนี่เนี่ยผมต้องไปหาไหนเนี่ย มันต้อง craft เป็นระดับขั้น ไก่ทองไก่ทองอีโมนี่อยู่ไหนอีโมนี่ตรงนี้ครับผมต้องมีหนึ่งตัวเนาะ อีโมนี่ผมก็อาจจะต้อง ต้องสุ่มพวกเนี้ยครับ ให้ได้อีโมนี่สักตัวแต่ว่าถ้าเราจะ craft พวกไก่แดงพวกไก่อะไรเนี่ยเฮ้ย result หายอุ้ย เรา craft ง่ายกว่านะครับผมคิดว่าเนาะตัว เนี่ยไก่แดงพวกเนี้ยแต่ว่ามันอาจจะ ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่แต่ผมต้องไปหาหญ้าก่อนอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ้ยผมเปิดเมื่อกี้โอ้โหไม่ได้อะไรเลยดี อะไรอ่ะ เอาเนี่ยได้ผลผลิตครับสรุปนะ แล้วก็ไก่ เฮ้ยไก่ไม่ได้เลยอะไรอ่ะเกลือทั้งหมดเลยเหรอ อ่ะสรุปครับน่าจะได้มังคุดมา สองอัน เนาะแล้วก็ได้อันเนี้ยอย่างละยี่สิบอีก ก็เป็นสามกล่อง แล้วก็น่าจะได้พวกกล้วย เนี่ยครับมา เนาะเพราะผมไม่ได้กด view result ก็ขออภัยครับตัวนี้โอเคก็เบื้องต้นก็สรุปคลิปให้เนาะถ้าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะ craft อ๋อก็เริ่มต้นก็ต้องมีไก่นมก่อนแล้วก็มา craft ตัวนี้เนาะพวกเนี้ยสามอันเนี้ยก็ จะได้เปิดไก่กับตัวนี้เนาะถ้าหากใครไม่อยาก อ่า ไม่อยาก craft เนี่ยก็ซื้อเอาก็ได้นะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมลองดูก่อน อ่ะ ลองหา เอามาสักอันที่ประดับประดับไว้ lumi เหลือเนาะ หาซื้อเอาจบจบ เดี๋ยวถ้าผมพร้อมผมจะมา craft ให้ดูนะครับเพื่อนๆ โอเค ขอเป็น lumi นะครับไม่มีครับครับแพงครับพี่ อุ้ยมีเบ้ายี่สิบห้า lumi ไก่แล โอ้โหเพิ่มไม่ค่อยดีเลยเพื่อนๆยี่สิบห้า lumi เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย ปั๊บยี่สิบห้าคูณ สามห้าแปดร้อยแล้วนะไก่ตัวหนึ่งพี่ๆก็ขายแพงจัง สามเพิ่มสาม อีบูนี่ปั๊บปั๊บปั๊บสี่เพิ่มสามเพิ่มสี่ผมว่า ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับสำหรับใครที่อยากได้ไก่เนาะผมขอดูหน่อย ว่า อันไหนมันดีมั่ง มีอยู่ร้อย สี่สามสี่สามสี่ มันก็เพิ่มสามสี่ อาจจะเพิ่มห้าอุ้ยอันนี้หกแต่แพงหน่อยห้า มีแบบโหดๆไหมเอ้ยเจ็ดเจ็ดว่ะ เจ็ด แต่ว่าค่อนข้างที่จะแพงเนาะ เฮ้ยเจ็ด หก ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ ขอดูก่อน ก็เราก็ไม่อยากคิดอะไรเยอะเนาะก็สักห้าก็พอแล้วมั้ง สี่ สอง สามอุ้ยอะไรเนี่ยสี่ส่วนมากก็สี่เนาะ ระดับ epic ตัวนี้ห้า สามสิบเก้า lumi ห้า อุ้ย เรากดเราไม่ต้องจำเป็นต้องกดแล้วก็ไปดูตรงนั้นครับเพื่อนๆเนี่ยเราก็สามารถกดแล้วก็ ดูตรงนี้ได้เลยไวกว่าเนาะ ว่าตรงเนี้ยค่า max ตรงเนี้ยคุณสมบัติมันยังไงเนาะ ผมคิดว่านะครับ ตัวนั้นอ่ะน่าจะโอเคนะครับเฮ้ยตัวนี้หก ตัวนี้หก เนี่ย max max energy เมื่อกี้ผมเจอตัวเนี้ย ตัวไหนเนี่ย เนี่ยห้า เนี่ยตัวนี้ เนี่ย เนี่ยตัวนี้น่าจะโอเคนะครับว่าผมก็ลอง ซื้อไปสักนิดนึง ปั๊บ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  สามสิบเก้า lumi แพงอยู่นะ ค่อนข้างแพงเลยสาม เก้าคูณสามห้าอุ้ยพันสามอยู่นะไก่ตัวนี้อ่ะบ้าเปล่าความจริง craft เอาก็ได้เนี่ยเนี่ย craft เอาก็ไม่ใช้หญ้าใช้อะไรพวกเนี้ยก็สุ่มแต่คุณสมบัติมันก็อาจจะไม่ค่อยดีเนาะไก่ที่ผมซื้อเป็นไก่ตรงไหนเนี่ย รออยู่เนาะไก่ แฮปปี้แฮปปี้มันอยู่ rate ไหนเนี่ยแฮปปี้ เนี่ย ก็อยู่ที่ sky เนาะ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเนาะ เพื่อนๆแต่ถ้าให้ดีผมคิดว่าน่าจะสุ่มพวกนี้ดีกว่าเนาะครับครับไข่พวก ลุ้นรับอ่าตัว อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อีโมนี่ที่เราจะเอาไป craft ไข่ดำได้เนาะ โอเคน่าจะซื้ออุ้ยนานจังเลยอ่ะ จะได้ไหมเนี่ย เปลี่ยนชุดก่อน เอาเป็นชุดหมี เฮ้ยได้แล้วครับเพื่อน อ้าว Max Energy สามอะไรเนี่ยโกหกเบ้า ซื้อผิดตัวเบ้าผมซื้อตัวนี้นะครับอุ้ยอะไรอ่ะซื้อผิด ตัวนี้ดิโอ้จบจบจบ จบ แล้ว เอาไม่เป็นไรครับซื้อผิดก็อ่ะไม่เป็นไรช่างแม่งนะเราก็มีนี่หนึ่งอันเนาะสรุปก็หมดพอสมควรแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยอ่ะขอใส่หน่อยสิ อ่ะ ไหนๆเองก็มาแล้ว อืมก็ค่อนข้างที่จะ ตามตูดเราเนาะอ่ะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูว่าเวลาออกจากบ้านเราจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่ผมซื้อผิดตัวนะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรก็รอซื้ออีก อาจจะซื้อต้องซื้อเป็นคัพก็ได้เนาะแต่ว่าคัพแพงครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอดูเป็นคัพก่อนอาจจะถูกกว่านี้เยอะ ผมก็นั้นซื้อผิดด้วยเวรกรรม เนี่ยหก Energy สามครับ ก็พันอุ้ยก็พันห้ากว่าบาทเนาะห้า Energy อย่างเงี้ยครับเพื่อนๆสองครับ สี่ครับ ผมคิดว่า ตัวสีเขียวก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับ หกครับเฮ้ย สามครับ เฮ้ย สามครับเท่ากับเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวผมขอดู Max Energy ก่อน เฮ้ย คลิปน่าจะยาวเกินไปละอ่ะเดี๋ยวสรุปคลิปให้ชมนะครับเพื่อนๆอ่ะถ้าใครอยากอ่าไม่อยากเสี่ยงก็แนะนำให้ซื้อนะครับก็เอาไปเดินเล่นๆได้แต่ใครอยากเสี่ยงก็อ่ะ craft ได้เนาะเดี๋ยวถ้าผมครบผมมา craft ให้ดูเนาะก็อาจจะสุ่มหน้าตาของไก่ของ อ่าเพื่อนๆด้วยเนี่ยครับมันก็จะได้ Energy เท่ากับหนึ่งร้อยสามเนาะตัวนี้เนาะ เราก็อาจจะมี Energy มากขึ้นนั่นเองครับ อ่า เดี๋ยวขอเดินดูทั่วๆหมู่บ้านก่อน ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะภาพเกมก็ค่อนข้างที่จะชัดขึ้นนิดนึง แล้วก็ก็ ค่อนข้างที่จะ เหมือนเดิม ก็เขาบอกว่าอ่าดอกไม้อะไรก็หายากขึ้นเนาะ อันนี้สำหรับใครสายฟาร์มก็ไก่ก็ อาจจะซื้อไว้ก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่าราคาไก่ก็ค่อนข้างที่จะลงไปเรื่อยๆนะ เกี่ยวหญ้าไปแล้วกันเผื่อได้ครับ โอเคสรุปคลิปคลิปนี้ อ่ะ ก็ถ้าสมมุติใครอยากอ่า ได้ไก่ก็แนะนำให้ซื้อนะครับถ้าอยากได้เลยนะก็ไม่สนใจแบบไก่แลไก่อะไรก็ซื้อที่เพิ่ม energy เยอะๆแล้วราคาถูกๆเนาะแล้วสำหรับใครที่อยากลุ้นก็ไปสุ่มหรือว่า ไปคราฟกันได้เนาะสำหรับไก่ตัวนี้ก็เพิ่ม energy จนถึงไก่ทองเนาะน่าจะเยอะสุดโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ในส่วนของ Channel เกมกาวๆให้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ